โอเค ก็มันมีงานวิจัยด้วยละค่ะว่าในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามสิบหก เป็นต้นไปเนาะเป็นงานวิจัยที่เป็นของอินโดนีเซียแล้วก็เป็นของมาเลเซียเนื่องว่าเนื่องจากว่าอินทผลัมหรือลูกเดชในภาษาอังกฤษนะคะเขาถือว่าเป็นผลไม้ที่พระเจ้ามอบให้ให้คนมุสลิม ดังนั้นก็คือเป็นงานวิจัยในมาเลเซียกับอินโดนีเซีย แล้วเขาแนะนำว่าคุณแม่เขาก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือไม่ได้สนใจว่าจะต้องกินอินทผลัมไหม อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ควบคุมให้กินอินทผลัมที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อวัน ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ลูกต่อวัน ตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามสิบหก เป็นต้นไป เสร็จแล้วเนี่ยในช่วงที่เจ็บครรภ์คลอดและช่วงคลอดเขาก็สองกลุ่มเนี่ยมาวิเคราะห์ว่ามีความแตกต่างตรงไหนบ้างหนึ่งก็คือกลุ่มที่กินอินทผลัมเนี่ยช่วงระยะการเจ็บครรภ์คลอดจะสั้นกว่า การคลอดจะง่ายกว่า การผลิตน้ำนมจะดีกว่า แล้วการฟื้นตัวหลังคลอดก็ดีกว่า คือในรวมก็คือด้วยคำว่าอย่างมีนัยสำคัญ <laughs> significantly <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือก็ตอบง่ายเลยอย่างที่แจนเข้าใจก็คือการกินอินทผลัมในช่วงตั้งครรภ์ไปจนถึงช่วงเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยมีประโยชน์มากๆ รวมไปถึงช่วงหลังคลอด ด้วยความที่คนมุสลิมที่เนี่ยอย่างของ ยู เอ อี อย่างของ Middle East เนี่ยค่ะ เขาจะกินอินทผลัมเป็นปกติอยู่แล้ว ดังนั้นก็คือเขาก็เลยแบบว่าด้วยความที่เขาเข้าใจอยู่แล้วมาตลอดว่าเนี่ยคือเป็นผลไม้ที่พระเจ้าพระเจ้าเป็นคนมอบให้ เพราะว่าในทะเลทรายมันไม่สามารถปลูกอะไรได้เลย แต่สามารถปลูกได้เฉพาะอินทผลัม เพราะฉะนั้นอินทผลัมคือเป็นผลไม้ที่แบบ holy มากๆสำหรับเขาเนาะ